สวัสดีทุกคนครับสำหรับใครที่ชอบเล่นลิซาดอนนะครับผมว่า patch นี้เนี่ยน่าจะเป็น patch ที่เราใช้ลิซาดอนเล่นได้สนุกมากๆ เพราะว่าอะไรเพราะว่าใน patch นี้เนี่ย deck ที่แพ้ทางประเภทไฟเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยใน meta เบื้องต้นนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูกันก่อนนะครับว่าเอาแค่ top 10 ละกันนะครับสำหรับ top 10 เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า deck ที่แพ้ประเภทไฟเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรอ่ะอย่างอันดับ2เนี่ยบัสโวที่จับคู่กับพิโลโมซาก็แพ้ไฟทั้งคู่เลยนะครับ อันดับ3โซกาเลโอที่เป็นประเภทเหล็กก็แพ้ไฟครับ อย่างน้องเห็ดเนี่ยถ้าร่างหนึ่งจริงๆร่างหนึ่งเนี่ยจะมีอยู่สองประเภทด้วยกันนะครับเป็นประเภทหญ้าแล้วก็เป็นประเภทพลังจิต แต่ว่าผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยนิยมใส่เป็นประเภทหญ้าเข้ามา นั่นหมายความว่า deck นี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย ประเภทเหล็กแล้วก็ประเภทหญ้าซึ่งก็แพ้ไฟทั้งคู่นะครับ อันดับ 5 ครับบัสโบที่เปลี่ยนไปจับคู่กับคาทาน่านะครับ อันนี้ก็แน่นอนครับ แพ้ไฟทั้งคู่ ถึงแม้ว่าเคเลสทิล่าเนี่ยจะเป็นประเภท normal แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วการ์ดที่ deck นี้ต้องใช้ขึ้นโจมตีเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นประเภทหญ้าทั้งสิ้นเลย ก็แพ้ไฟอีกเหมือนเดิมนะครับ อันดับ 8 กับอันดับ 9 ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ในส่วนของ deck จูเนเปอร์ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการจับคู่ระหว่างจูเนเปอร์ EX กับจูเนเปอร์จริงอยู่ครับว่าจูเนเปอร์ EX เนี่ยถ้าติดผ้าคลุมนะครับจะสามารถยืนรับ damage ลิซาดอนได้เป็นจำนวน 1 ครั้ง แต่แล้วยังไงนะครับ สุดท้ายถ้าลิซาดอนได้ขึ้นทำ damage ก่อนเนี่ย ฝั่งนั้นก็ไม่สามารถปิดจบเกมได้อย่างดี เพราะว่า Juniper EX นั้นมี damage ที่ค่อนข้างต่ำนะครับ ไม่สามารถที่จะสวนน็อกเอาท์ลิซาดอนได้ ส่วนมัสเคอร์เนียนะครับกับจูเนเปอร์เนี่ยยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยครับ คือถ้าเราสามารถ set up board ได้ไวกว่านะครับ ยังไงเราก็มีโอกาสชนะสูงกว่าอยู่แล้ว ดังนั้นนะครับเราจะเห็นได้ว่า top 10 เนี่ย การ์ดส่วนใหญ่นะครับแพ้ไฟ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถามว่าอ้าวแล้วถ้าอย่างนั้นทำไม deck ไฟนะครับถึงมาอยู่อันดับ 6 อันดับ 7ทำไมถึงไม่ไปอยู่แบบว่า top 3 อะไรเงี้ยคือต้องเข้าใจก่อนว่าในรายการแข่งขันเนี่ย มันไม่ได้วัดกันแค่ว่าประเภทอะไรชนะอะไร แต่ว่ามันยังรวมไปถึง 1. ฝีมือ 2. ดวงในการจั่วการ์ด 3. ความไวในการ set up board นั่นหมายความว่าลิซาดอนเนี่ยจะสามารถเอาชนะ deck ต่างๆเนี่ยได้ง่ายขึ้นจากการที่ทำ damage ได้แรงขึ้นเป็นจำนวน 20 หน่วยจากการที่ชนะทางใช่ไหมแต่ถ้าฝั่งตรงข้ามอ่ะเขา set up board ได้ไวกว่า โอกาสที่ deck ลิซาดอนจะแพ้ ก็จะสูงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น และอย่าลืมว่า deck ลิซาดอนเนี่ยมันมักจะมีปัญหานะครับในเรื่องของอาการมือ brick ของตัวเองเองนะครับ ทีนี้ถ้าฝั่งเรา set up board ช้ากว่าเขาแน่นอนแหละว่าโอกาสที่จะแพ้ก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอน ก็เลยไม่แปลกครับ ที่ในรายการแข่งขันเนี่ย deck ลิซาดอนนะครับจะร่วงลงมาอยู่ที่ประมาณอันดับ 6 ถึงอันดับ 7 แต่ว่าสำหรับการเอาไปใช้ในการไต่ rank ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาโฟกัสกันในส่วนของตรงนี้ เพราะว่าผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยก็จะต้องนำ deck ไปใช้ในการไต่ rank อยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยอยากจะมาแนะนำ deck ลิซาดอนที่ดีที่สุดนะครับเป็นจำนวน 3 deck ซึ่งผมก็คัดมาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อย เอาเป็นว่าสำหรับใครที่ชื่นชอบลิซาดอนแล้วก็อยากเอาลิซาดอนมาใช้ในการไต่ rank มาดูกันครับว่า 3 deck ที่ผมหยิบมาฝากกันในวันนี้จะมี deck อะไรบ้างครับ เรามาเริ่มกันที่ deck แรกครับ นั่นก็คือลิซาดอนที่จับคู่กับเต่าไฟนะครับ จริงๆ deck นี้มาตั้งแต่ patch ที่แล้วแล้ว แต่ว่า patch นี้เนี่ยก็ยังคงสามารถเอามาใช้เล่นได้อยู่นะครับ ตัว list card เนี่ยจะประกอบไปด้วยลิซาดอนนะครับเป็นจำนวน 2 ชุด แล้วก็เต่าไฟอีก 2 ชุด ลักษณะการเล่นคร่าวๆสำหรับใครที่ไม่เคยเล่น deck นี้มาก่อนนะครับ ก็คือถ้าช่วงต้นเกมเนี่ยเราจั่วได้เต่าไฟบวกกับคาคิ เราจะสามารถใช้เต่าไฟเนี่ยทำ damage ได้เป็นจำนวน 90 หน่วยได้ตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลย และยิ่งช่วงนี้เนี่ย deck หญ้ากับ deck เหล็กเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรทำให้เต่าไฟเนี่ยสามารถที่จะดึง damage ไปได้สูงถึง 110 หน่วยกันเลยทีเดียว ดังนั้นช่วงต้นเกมเนี่ยถ้าเราไปเจอ deck หญ้าหรือว่า deck ไฟพวกการ์ดลูกน้องเนี่ยเราจะสามารถเก็บได้หมดเลย อย่างเช่น deck ยุงเนี่ยคาทาน่ากับพิโลโมซาเนี่ยเต่าไฟสามารถน็อกเอาท์ได้นะครับ ส่วน deck เหล็กแน่นอนครับว่าน้องเห็ดเนี่ยเต่าไฟก็สามารถน็อกเอาท์ได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ถ้าช่วงต้นเกมฝั่งตรงข้ามอาจจะมือ brick และดันจั่วได้การ์ดไฮไลท์ประจำ deck เอาขึ้น Active Zone มา ไม่ว่าจะเป็นบัสโบหรือว่าพี่ยุง รวมไปถึง deck เหล็กเองก็เอาโซกาเลโอขึ้นมาก่อนเนี่ยแน่นอนครับว่าโดนเต่าไฟตีเข้าไปเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะจุกพอสมควร นี่ถือว่าเป็นจุดแข็งที่น่าสนใจมากๆนะครับของ deck นี้ อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือ เราไม่จำเป็นที่จะต้องติดจี้ให้กับฮิโตคาเงะก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าทุกครั้งที่เราใช้เต่าไฟตีเนี่ยมันจะทำการดิจี้แต่มันไม่เป็นปัญหาเลยครับ เพราะว่าเมื่อใดก็ตามครับที่เราใช้เต่าไฟเสร็จแล้ว แล้วเราทำลิซาดอนให้พร้อมใช้ต่อกันได้ทันทีเนี่ยลิซาดอนก็ติดเพียงแค่ 1 จี้ ก็สามารถที่จะขึ้น Active Zone เพื่อใช้ Move 1 แล้วก็ชาร์จจี้ให้กับตัวเองต่อได้เลยทันที มันจะไม่เหมือน deck ไฟอื่นๆที่จับคู่กับเต่าไฟนะครับที่อาจจะต้องแบบติดจี้เองเพิ่มเติมด้วย โดยที่ตัวการ์ด Pokemon เหล่านั้นเนี่ยไม่ได้มีความสามารถในการชาร์จจี้ให้กับตัวเอง ดังนั้นลิซาดอนกับเต่าไฟเนี่ยก็เลยดูเป็น combo ที่ค่อนข้างลงตัวพอสมควรนะครับ ในส่วนของรายการแข่งขันเนี่ยถึงแม้ว่าจะทำผลงานได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าสำหรับการเอาไปใช้ในการไต่ rank เนี่ย performance จะค่อนข้างต่างกันพอสมควร สาเหตุหนึ่งก็เป็นเพราะว่าตอนลง rank เนี่ยเราจะเจอ deck ที่หลากหลายกว่าตอนที่เอาไปใช้ในการลงแข่ง ดังนั้นโอกาสที่เราจะเจอ deck แปลกๆ อย่างเช่นจิบะคอยกับไก่เหลืองเนี่ย deck นี้จะสู้ได้ค่อนข้างที่จะสบายพอสมควร ถ้าเปรียบเทียบกับ deck ลิซาดอนอื่นๆ ดังนั้นถ้าในเรื่องของการเอาไปใช้ในการไต่ rank เนี่ยผมยัง confirm นะครับว่านี่เป็นหนึ่งใน deck ที่ค่อนข้างน่าสนใจ แต่ว่าในช่วงต้นเกมเนี่ยก็อาจจะต้องลุ้นจั่วให้ได้เต่าบวกคาคิให้ได้ไวที่สุดนะครับถ้าทำได้โอกาสชนะเนี่ยผมว่าน่าจะสูงพอสมควรเลยทีเดียว ต่อมาก็คือ deck ที่ 2 ครับ deck นี้เนี่ยจะเรียกได้ว่าเป็น deck น้องใหม่ประจำ patch นี้เลยก็ได้นะครับช่วงนี้เนี่ยมาแรงพอสมควรเป็น deck ลิซาดอนนะครับที่จับคู่กับซิลเวอรี่ซึ่งก็จะใส่เข้ามาอย่างละ 2 ชุดด้วยเช่นเดียวกันนะครับเอาจริงๆ deck นี้เนี่ยมีลักษณะการเล่นคล้ายๆกับเต่าไฟครับแต่ว่าอาจจะง่ายกว่าตรงที่เราสามารถทำการ์ดต้นเกมอย่างซิลเวอรี่เนี่ยได้ง่ายกว่า ซึ่งพอเราทำซิลเวอรี่เสร็จแล้วนะครับช่วงต้นเกมเนี่ยเราก็สบายไม่แพ้กับเต่าไฟเลยครับแต่ว่าอาจจะมีเงื่อนไขที่จุกจิกกว่านิดหน่อย ตรงที่หากเราต้องการใช้ซิลเวอรี่ทำ damage แรงๆเนี่ยเราเหมือนถูกบังคับให้จะต้องใช้งานการ์ด support ในทุกๆ turn ถึงแม้ว่าในบาง turn เนี่ยเราอาจจะไม่อยากใช้การ์ด support เหล่านั้นก็ตามทีนะครับมันจะไม่เหมือนกับเต่าไฟตรงที่เราไม่ต้องใช้งานการ์ด support เลย ขอแค่ติดจี้ในทุกๆ turn เต่าไฟก็สามารถเริ่มทำ damage ได้แล้ว สิ่งที่ซิลเวอรี่สู้เต่าไฟไม่ได้เนี่ยผมว่าน่าจะมีแค่เรื่องเดียวครับ ก็คือซิลเวอรี่เนี่ยเป็น Pokemon ประเภท normal ดังนั้นถ้าไปเจอ deck หญ้าหรือว่า deck เหล็ก ที่ช่วงนี้เนี่ยเราจะมีโอกาสเจอได้บ่อยมากๆใน rank เนี่ยมันจะทำ damage ได้น้อยกว่าเป็นจำนวน 10 หน่วย ถามว่า 10 หน่วยมันเยอะมากไหม บางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่เยอะเท่าไหร่ แต่สำหรับผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรครับ อีกหนึ่งเรื่องครับก็คือซิลเวอรี่เนี่ยมีพลังชีวิตที่น้อยกว่าเต่าไฟ 10 หน่วย ซึ่งก็นั่นแหละ อย่างที่บอกครับ 10 หน่วยเนี่ยบางทีมันก็ค่อนข้างสำคัญนะครับ มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าในหลาย ๆ เหตุการณ์เนี่ยเต่าไฟเนี่ยสามารถยืนรับ damage ได้ดีกว่า อย่างน้อยก็เป็นจำนวน 1 turn ด้วยกัน พูดมาขนาดนี้บางคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าแล้วแบบนี้ deck นี้ดีกว่าเต่าไฟยังไงนะครับคำตอบก็คือ deck นี้เนี่ยเป็น deck ที่ช่วยแก้อาการมือ brick ได้ดีมากๆนะครับในช่วงต้นเกมมันไม่ได้ fix ครับว่าเราจะต้องแบบจั่วให้ได้การ์ดใบใดใบหนึ่งเป็นพิเศษ มันจะไม่เหมือนกับ deck เต่าไฟที่จะต้องจั่วให้ได้เต่าไฟ แล้วก็จะต้องจั่วให้ได้คาคิด้วย ถ้าขาดการ์ดใบใดใบหนึ่งไป combo ก็จะเสียไปเลยทันทีนะครับแต่ว่า deck นี้เนี่ยอย่างที่บอกครับจั่วการ์ดใบไหนก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าจั่วได้ซิลเวอรี่ช่วงต้นเกมเนี่ยก็ดีครับเราจะได้สามารถใช้ทำ damage ไปพลางๆ ในระหว่างรอทำลิซาดอนให้เสร็จ แต่ว่าถ้าสามารถทำลิซาดอนได้ตั้งแต่ช่วงต้นเกมก็ดีครับเราจะได้สามารถใช้ลิซาดอนได้ยาวๆเลย แต่ว่าในหลาย ๆ เกมที่ผมลองเล่นมาดูเนี่ยลิซาดอนน่าจะเก็บแต้มน็อกเอาท์ได้มากสุดประมาณ 2 แต้มนะครับแต้มสุดท้ายเนี่ยอาจจะถูกจัดการไปก่อน แล้วก็สามารถที่จะเอาซิลเวอรี่เนี่ยขึ้น Active Zone เพื่อปิดจบเกมได้ เพราะเอาจริง ๆ นะซิลเวอรี่เนี่ยก็มี damage ที่ค่อนข้างดีครับ โดยเฉพาะในช่วง late game เนี่ยถ้าสมมติเราใช้ลิซาดอนทำ damage ไว้ก่อนหน้านั้นแล้วศัตรูอาจจะเหลือเลือดไม่เยอะมากซิลเวอรี่ก็สามารถขึ้นปิดจบเกมได้เลย ดังนั้น deck นี้เนี่ยถ้าจะให้ผมสรุปนะครับผมว่าน่าจะเหมาะสำหรับคนที่อยากเล่นลิซาดอนแต่ว่าเบื่อที่จะต้องแบบไปเจอกับสถานการณ์ที่มือค่อนข้าง brick นะครับก็สามารถที่จะมาเลือกเล่น deck นี้ได้ ผมว่า deck นี้เนี่ยมือ brick น้อยที่สุดในบรรดาทุก deck ที่ผมพูดถึงในคลิปวิดีโอนี้แล้ว อยากจะพาทุกคนไปดูผลงานในรายการแข่งสักหน่อยครับ ด้วยความที่ deck นี้เนี่ยมาแรงนะครับ คนก็เอามาใช้ในการแข่งเยอะ และผลงานเนี่ยก็ดีไม่น้อยเลยครับ อย่าง 2 รายการแรกเนี่ยก็เป็นการแข่งขันที่ใหญ่ไม่ใช่เล่นเลยนะครับ รายการที่ 1 ผู้เข้าแข่งขัน 373 คนได้อันดับ 2 ครับ รายการที่ 2 ผู้เข้าแข่งขัน 177 คนได้อันดับ 2 เหมือนกันครับ ส่วนรายการที่ 3 เนี่ยจะเป็นรายการแข่งเดียวกันกับรายการแรก แต่ว่าจะคนละรอบกันนะครับ มีผู้เข้าแข่งขันอยู่ที่ 256 คนก็ได้อันดับ 3 นะครับ ส่วนรายการที่ 4 กับรายการที่ 5 ขอไม่พูดถึงแล้วกัน เพราะถึงแม้ว่าจะได้ที่ 1 แต่ว่าเป็นรายการแข่งขันที่มีผู้เข้าแข่งขันค่อนข้างน้อยนะครับ แต่นี่ก็เชื่อว่าด้วยอันดับที่ค่อนข้างดีขนาดนี้นะครับ อาจจะทำให้หลาย ๆ คนสบายใจได้ว่านี่น่าจะเป็นหนึ่งใน deck ที่ค่อนข้างเก่งพอสมควรจนทุกคนเนี่ยสามารถหยิบไปใช้งานได้ โดยเฉพาะในเรื่องของการแข่งขัน แล้วก็เอาไปใช้ในการไต่ rank ครับ มาถึง deck สุดท้ายครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน deck ที่หลาย ๆ คนเนี่ยน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีครับ นั่นก็คือ deck ลิซาดอนที่จับคู่กับกาโอกาเอ็นนั่นเองนะครับ deck นี้เป็น deck ที่อยู่มาตั้งแต่ patch ที่แล้วแล้ว และใน patch นี้ก็ยังคงยืนเป็น deck ที่เก่งที่สุดนะครับในบรรดา deck ไฟทั้งหมดอยู่ เพราะถ้าเราดูในกระดาน win rate นะครับ เราจะเห็นได้ว่า deck ลิซาดอนกับกาโอกาเอ็นเนี่ยมี win rate สูงเป็นอันดับ 6 ครับ ในขณะที่ลิซาดอนกับซิลเวอรี่เนี่ยจะอยู่ที่อันดับ 7 ก็เชื่อเฉือนกันนิดหน่อย ไม่แน่ใจว่าถ้าพ้นสัปดาห์นี้ไปแล้ว deck ลิซาดอนที่จับคู่กับซิลเวอรี่เนี่ยจะแซงขึ้นไปได้ไหม แต่ณตอนนี้เนี่ย deck นี้ยังคงเป็น deck ที่ win rate สูงที่สุดในบรรดา deck ไฟทั้งหมดอยู่นะครับ ส่วนตัวผมก็ใช้ deck นี้ในการไต่ rank เหมือนกันครับ ก็สามารถขึ้น Master ได้ด้วย deck นี้เลย และล่าสุดที่พยายามเข้า top หมื่นเนี่ยก็ยังคงใช้เป็น deck นี้อยู่นะครับ จุดเด่นของ deck นี้ก็คือการ์ดทุกใบใน deck เนี่ยไม่ว่าจะเป็นลิซาดอนหรือว่ากาโอกาเอ็นเนี่ยมันเป็นการ์ดเปิดและการ์ดปิดได้ทั้งคู่เลย ดังนั้นในทุกช่วงเกมไม่ว่าจะเป็นต้นเกมกลางเกมหรือว่า late game ไม่ว่าเราจะทำการ์ดชุดใดชุดหนึ่งได้เนี่ยมันจะทำให้เราเล่นสบายขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร ไม่แน่อาจจะนำไปสู่ชัยชนะได้เลย แต่ในหลาย ๆ ครั้งที่แพ้นะครับอย่างแรกเลยก็คืออาจจะมือ brick หรือไม่อย่างที่2นะครับก็คือเรา set up board ช้ากว่าฝั่งตรงข้าม แต่เชื่อเถอะครับว่าสุดท้ายแล้วถ้ามือเรากับมือฝั่งตรงข้ามเนี่ยดีพอๆกัน หรือว่าเราสามารถ set up board ได้ก่อน ยังไงเราเป็นผู้ชนะแน่นอนครับ เพราะว่าณวันนี้เนี่ยต้องบอกตามตรงเลยว่าในบรรดาทุก deck ใน top 10 นะครับไม่มี deck ไหนครับที่จะมีพลังโจมตี แล้วก็พลังชีวิตสูงได้เท่ากับ deck นี้แล้ว นี่จึงถือได้ว่าเป็นหนึ่งใน deck ที่ค่อนข้างทรงพลัง แล้วก็น่าหยิบไปใช้งานเป็นอย่างมาก ถ้าไม่เป็นกังวลในเรื่องของอาการมือ brick นะครับ อย่างตัวผมเองเนี่ยผมบอกตามตรงนะครับ วันไหนถ้าเล่น deck นี้แล้วมือดีมันจะมือดีทั้งวันเลยครับ แต่ถ้าวันไหนแบบมือเน่าก็จะเน่าไปทั้งวันเลย วันนั้นก็อาจจะไปเลือกเล่น deck อื่นที่ไม่ใช่ deck นี้ แต่ถ้าวันไหนแบบว่าเล่น deck นี้แล้วมือดีก็นั่นแหละครับ อย่างที่บอกสามารถใช้ deck นี้เนี่ยเก็บคะแนนใน rank เนี่ยไปได้แบบยาวๆกันเลยทีเดียวอ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของรายการแข่งขันกันบ้างนะครับ คือต้องบอกแบบนี้ว่า deck นี้เนี่ยมันอยู่มาตั้งแต่ patch ที่แล้วนะครับ ดังนั้นคนจะหยิบเอา deck นี้เนี่ยมาใช้งานค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร ถึงแม้ว่าผลงานในการแข่งขัน ถ้าดูแบบภาพรวมเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีเทียบเท่ากับลิซาดอนที่จับคู่กับซิลเวอรี่ แต่เราจะเห็นได้ว่าแต่ละรายการแข่งขันที่ deck นี้เอาไปใช้แข่งเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นรายการแข่งขันใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อย่าง USDA เนี่ยก็เป็นการแข่งขันที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ มีผู้เข้าแข่งขันสูงถึง 922 คน การที่สามารถคว้าอันดับ 7 ได้เนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับ หรืออย่างรายการที่2นะครับก็มีผู้เข้าแข่งขันสูงถึง 119 คน ก็ได้อันดับที่ 2 มา อันดับที่3เนี่ยจะเป็นรายการแข่งขันเดียวกับรายการที่1นะครับได้อันดับที่ 24 แล้วก็รายการแข่งขันที่4นะครับได้อันดับที่ 4 ครับจากผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด 129 คน อย่างที่บอกครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้ติด top 3 เหมือนกันกับลิซาดอนที่จับคู่กับซิลเวอรี่นะครับ แต่ส่วนตัวผมยังให้ deck นี้เนี่ยเป็น deck ที่เก่งที่สุดอยู่ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของ deck ลิซาดอนทั้ง 3 deck ที่ผมคัดมาให้แล้วว่าเป็น deck ที่น่าจะดีที่สุดนะครับที่เหมาะแก่การเอาไปใช้ทั้งในเรื่องของการแข่งขัน แล้วก็เอาไปใช้ในการไต่ rank ได้ด้วย อย่างที่บอกครับว่าช่วงนี้เนี่ย deck แพ้ทางประเภทไฟเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร ไม่ว่าจะเป็น deck หญ้าหรือว่า deck เหล็กนะครับการเอาลิซาดอนมาใช้เล่นช่วงนี้เนี่ยผมว่าน่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยสนุกแล้วก็สามารถไต่ rank ได้ง่ายเพิ่มมากยิ่งขึ้น ก็เอาเป็นว่าสำหรับใครนะครับที่จะหยิบเอา 1 ใน 3 deck เหล่านี้นะครับไปใช้งาน แต่ว่าก็อาจจะต้องเลือกนิดนึงนะครับ บางคนอาจจะเลือกจากสไตล์การเล่นของตัวเอง หรือว่าบางคนอาจจะเลือกจากความเข้ามือก็ได้ แต่ยังไงซะก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการไต่ rank กันแล้วกัน และสำหรับวันนี้ครับผม mark breaker gamer ขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย